โอเคก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้พี่ก็มีโค้ด Free Fire มาแจกนะครับ ตัวโค้ด กล่องสุ่ม skin ปืนสามวันนะครับ เอาไว้สามารถเอาไว้ใช้สามารถไต่ rank ได้ครับ โอเค กดวางไปเลย โค้ดก็เป็นจะเป็นประมาณนี้นะครับ เก้า V สี่ สี่ C แปด C แปด สี่ F J T U เจ็ด แปด E เก้า สาม J นะครับ โอเคแล้วก็กดใช้งานโค้ดไปเลยครับ นี่นะครับเราก็จะได้กล่อง <coughs> Creator Box มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับเราตัดไปตอนไปดูในเกมมันจะได้จริงหรือเปล่า โอเคนะครับ แล้วก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วกดที่ดูที่แต่งตัวครับ ให้เชิญมาวะ นี่นะครับ เราจะได้กล่องนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดก่อน ได้ skin ยู เอ็ม พี มาโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ช่องเราก็จะมุ่งหน้าสู่หนึ่งพัน sub นะครับ โอเคครับ บายแล้วนะครับ บ๊ายบาย